มันแค่นิดเดียวไม่ติดหรอก
ก็จะแกเผ็ดเป็ด
โอ้ย
ค่ะก็สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะในยามสายก็
ตอนนี้นะครับผมก็ ถึงร้านป้าซอ นะครับ เดี๋ยวเรามาถามเพื่อนเลย
ก็จะมี
พี่เสือเชื่อ
ยู
นะครับว่า
ว่าหลายคนก็อยากรู้นะจากคำตอบนะ
ทูบเบอร์นะคะก็จะหลั่งไหลมาร้านป้าซอนะคะ
จะไปวันไหน
แล้วก็มีพี่แดงนะคะพี่แดงก็
จากปากพี่แดงเนาะนะฮะว่าพี่แดง
คนเสื้อขาวเนี่ยนะครับ
มาสายนิดนึงนะคะ
เจ้าของกิจการ
ตอนนี้ไม่มีอะไรขายนะคะนะคะก็คือถ่าย
เจ้าของโฮมสเตย์นะฮะกระท่อม
จะไปวังเยี่ยมวันไหนครับ
คอนเทนต์ผมไม่ได้หรอก
บ้านพัก
ได้ยินข่าวว่าหาบ้าน
ยังไงยังไง
ผมไม่ใช่
เช่า
พี่แดงได้ยินข่าวว่าพี่แดงจะไปวังเยี่ยมไม่ใช่เหรอ
ได้ยินข่าว
ได้ยินข่าว
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าพี่แดงจะไปวังเยี่ยมจริงไหม
ได้ยินข่าว
โม้กันไปเอง ขี้โม้
เขาบอกไปแล้วไงข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี
มันไม่มีข่าวคราวใดๆทั้งสิ้นนะ
อ
ไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวขอเคลียร์ประเด็นก่อนนะครับ
ืม
อ่ะประเด็นอะไร
มีประเด็นด้วยเหรอ ผมไม่เคย
มีประเด็นอะไร
เพราะว่า
มีประเด็นกับใครนะ
เอา
เขาบอกว่าพี่แดงเนี่ย
อ่า ครับ
จะไปวังเยี่ยม
นั่นเห็นไหม
จะไปหาไปดูสถานที่ตรงนั้น
อืม
อืม
พูดกันไปเองทั้งนั้น
ผมก็เลย ผมก็เลยติ้งต่างว่าเฮ้ยพี่แดงจะไปเปิดอ่ารีสอร์ทใหม่ที่นั่นหรือ
ติ้งต่างแปลว่าอะไรเนาะ
อะไรวะ
เปล่านะครับ อันนี้คือ คิดไปก่อนนะครับ แต่ว่ามาถามเจ้าตัวเลยดีกว่า
เหรอ คิดไปก่อน
ครับผม อ่าแล้วถามเจ้าตัวเลย
คุณคิดไปเอง
แดงเอาอะไร
นะ
เอาไม่ได้ไปเปิดรีสอร์ทที่นั่นเหรอครับ
ไม่
ไปดูเฉยๆเหรอครับ
ไม่เคยไปด้วย ยังไม่เคยไปเลย
อ้าวพี่แดงยังไม่ไป
อ๋อยังไม่เคยไปเหรอ
ที่ใหม่ ไม่เคยไปแต่ไป
อ๋อ
เห็นได้ยินข่าวว่า
ไปบ้านอะไรนะจับไอ้ปู่ผ่องหรืออะไรเนี่ยผมไปอยู่
อ๋อ
อ๋อแต่เคยไปบ้านวังเยี่ยมบ้านปู่พอง
อ๋อวังเยี่ยมไป
แต่ที่ใหม่ที่เป็นชุมชนยูทูบเบอร์ยังไม่
ใช่ ไม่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 
ยังไม่
ได้ไป
ไม่
เคยไป
ยังไม่เคยไปเลย
อ๋อ
เอาง่ายๆคือตรงนั้นยังไม่ได้ไป
ยังไม่ไปนะ
เดี๋ยวในอนาคตจะไปไปไหมฮะ
อืม
ในเขาอาจจะไปไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ไปเที่ยวไป
อ๋อ
ไปได้อยู่เออไปยามกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เยี่ยมไปหา อ่า ครับ
ครับ
ตามภาษาบ้านนอกเขาเรียกกัน
อืม
อืมผมก็เข้าใจว่าโอ้
ไปยาม
พี่แดง
ไปเยี่ยมไปหยาม
เปิด สงสัยพี่แดงจะไปทำ
ไปเยี่ยมไปยาม
ไปเยี่ยมไปเยือน
รีสอร์ทแล้ว ผมก็ดีใจ
ไปเยี่ยมไป
เออไม่
มาก
เยือน
ต้องไปยามหรอก
เลยพี่แดงไปเนี่ย
ดีใจเรื่องอะไร
อืม
เอาไปเปิดรีสอร์ทที่นั่นก็ดีใจสิ
โอ้ ไปให้แมวมันอยู่อ่ะ
แล้วก็ ผมก็นึกว่า อ่า
ไม่มีใครเพราะว่าที่นู่นเขาก็เช่าบ้านกันหมดอ่ะ
อืม ใช่
ใช่ไหมแล้วผมจะไปให้ใครอยู่อ่ะ
อ๋อ
เอารองรับนักท่องเที่ยวนะฮะนักท่องเที่ยวในอนาคตอาจจะเยอะมาก
โอ้รองรับเลยเหรอ อันเนี้ยผมดูแล้วนะมันน่าจะเป็นอนาคต แต่ตอนนี้อนามันเป็นงอไปแล้ว
คือณตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะไป
ๆยังยังครับ
อืม
เนาะนะฮะ คืออยู่อยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนป้าซอไปก่อนใช่ไหม
อ๋อใช่
ป้าซอแล้วครับไปไปไหม
ปต
ไม่ค่ะ
ไปเที่ยวดูไปเที่ยวหรือยัง
ไปเที่ยวเนี่ยอาจจะไปเหมือนคลิปพี่แดงพูดนะแต่ให้ไปจริงๆไม่เอาค่ะ
ครับ ไม่เอา
สวัสดีนะครับ เอฟ ซีเข้าสู่ช่องแดงชาแน
ไม่ไม่ยังไงก็ไม่
ยังยัง
ลนะครับ
ไป
เคยไปยังป้าซอไปเที่ยวไปดูหรือยัง
นี่ อ่า
ยังไม่เคยไปจ้า
ยังไม่เคยไป
แต่
อ๋อ ยัง
แต่
ว่า
ไม่เคยไปทั้ง
ไปเที่ยวนะอาจจะ
เออยัง
คู่เนาะ
ไปอยู่
ไม่เคยไปเลย
อ๋อ
ทีเนี้ย
วซอแกก็บอกว่าอาจจะไปอยู่นะแต่ว่าไปไปอยู่คงไม่ไปไปเที่ยวไป
อือหือ พี่แดงก็ยังไม่ตัดสินใจนะคะว่าจะไปหรืออยู่นะคะ แต่ก็อาจจะไปเที่ยวก่อนนะคะเนาะไปดูลาดเรา
เออ เพราะว่า
เพราะพี่แดงก็ทำ
คำว่าแน่นอนก็คือการไม่แน่นอนนั่นเอง
รีสอร์ทด้วยนะคะ
ใช่
การที่แน่นอนก็คือไม่มีคำอะไรที่
ตายแต่คนอื่นหลาย
ความ
แน่นอน
ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน
ความไม่แน่นอน
แน่นอนอืม
อ่า
อืม
ใช่ใช่ใช่
ความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน
อืม
แหมพูดให้ถูก
นะฮะผมก็จะถามทุก
ความแน่นอนก็คือความไม่
เข้าใจไหม
คนเลย
แน่นอน
อ่า
เอ้าพี่เสือครับพี่เสือ
ไม่เข้าใจ
บางทีเราอาจจะได้ไปสักวันหนึ่งแต่ว่าคำว่าไม่ไปน่ะมันไปไปไม่ได้
แล้วไปวังเยี่ยมตอนไหนครับ พรุ่งนี้
ใจจริงพี่เสือนะ
บางทีไป
อ่า
พี่เสืออยากจะเป็น YouTube คนสุดท้ายที่ออกจาก บ้านกกอก
เสียใจผมยังอยู่ครับ
อืม
จะได้
ไอ้จอยังอยู่ค่ะ
จะได้ปิดตำนานใช่ไหม
เสียใจ
เสือจะอยู่ปิดตำนาน
คือพูดง่ายอ่ะคำว่ากัปตันเนี่ยจะทิ้งเรือเนี่ยจะ
อืม
อ่า
ต้องเป็นคนสุดท้าย
ใช
อ่า
ถูกไห่มแต่คราวนี้ว่า
อืม
เอ่อ เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ไหมผมก็ต้องอยู่เพราะว่าต้องรอให้เป็นคนสุดท้ายให้ได้
อืม ครับ
อืม
ถูกไหม
ใจซอกับพี่แดงจะเป็นคนสุดท้า
โอ้โหเป็นไงล่ะ
ยในปลายทาง
อ๋อเหตุผลที่ยังไม่ไปก็คือรอปิดตำนานคน
ครับ
อืมปิด
รอปิด
สุดท้าย
รอสร้าง
ตำนาน
ตำนานค่
อืม
ตำนาน
ตำนานมันปิดไม่
ะ
นี่
ได้หรอกมันก็ยังเป็นตำนานอยู่นั่นแหละ
ใช
อื่มก็คือประมาณว่า
แต่
มันไม่มีปิดได้หรอกตำนานก็ยังเปิดอยู่
ประมาณว่ามันก็อาจจะเป็นภาพแห่งความทรงจำนะที่ยังคงอยู่เรื่องเล่าขานเออนะฮะถ้าพูดง่ายๆเนาะ
มันก็ยังเล่าขาน อ่าเรื่องเล่าขาน เรื่องเล่าขานให้ให้
ครับ
รุ่นลูกรุ่นหลาน
อ่าลูกหลานแล้วเล่าขานว่าเออมันเคยเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เป็นตำนาน
ครับ ครับ ครับ
เป็นตำนานแน่นอนครับเพราะ
อืม
อ่าเป็นตำนานอ่า
ว่า อืมอันนี้คือตำนานเลยแหละ
อ่ะ
ใช่แต่ต่อไปเนี่ยพอนานๆเข้ามันจะกลายเป็นตำบล
ขอ อืมอ่ะ
อะ
ขอถามพี่แดงหน่อย
ตำนานกลายเป็น
อ่ามัน
นะ
ตำบล
ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านมันจะกลายเป็นตำบลมันจะใหญ่
พอตำบลแล้วก็จะกลายเป็นจังหวัด
จาก
ขึ้นไง
ใหญ่ขึ้น
จากหมู่บ้านไปเป็น
อ่า
อืม
ตำบลจากตำบล
อ่า
อ่ะ
กลายเป็นอำเภอ
ขอขอถามหน่อยพี่แดงก็คือก่อนก่อนหน้านี้อ่ะพี่น้องยูทูบเบอร์ก็จะมีเยอะเนาะ
ใช่ ฮะ
จะมีเยอะมาอยู่รวมกันแล้วก็สนุกสนานอยู่ด้วยกันเนาะ
อ๋อ อืม
แต่ณวันนี้และก็ในอนาคตต่อไปก็ยูทูบเบอร์ก็จะมาบ้างไม่มาบ้างหรือไม่มาเลย
อืม อืม
อ่าความรู้สึกของพี่แดงนี่มีความรู้สึกยังไงล่ะคะพี่
ความรู้สึกเหรอเจ็บปวด
ค่ะ
เจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน
ยังยังมีมาอยู่ครับผมก็เที่ยวเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมานี่แหละผม
อ๋อ อ๋อเหรอแต่ว่ามา
อืม
ใช่
น้อยกว่าไปไง
อ๋อ
อืม ใช่ไหม
มันไม่ balance ใช่ไหม
มันไม่ balance ใช่ไหมมันมาน้อยกว่าไปก็คือเขา
ไม่เป็นไรขอให้มาค่ะ
มาสองสามคน
อืม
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 อ่ากลับไปใหม่คือมาเนี่ยไม่ใช่อะไรมาลืมลืมของ
นึก
มาเอาของ
อืม
มาขนของ
ลืมโน่นลืมนี่ใช่ไหม
เออ ลืมของ
อ๋อ
ของไปไม่ครบก็เลยกลับมาเอาของกันอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นงั้นเนาะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ ครับ
อืม
จะเป็นงั้นห้าเปอร์เซ็นต์ที่มาด้วยความคิดถึงนี่น้อยอยู่
ใช่
อืม
อ่ามาเอาของ
แต่แต่พวกเราอยู่นี่เพราะความคิดถึงนะ
เฮ้ยของตรงนู้นไม่ครบเนาะอะไรอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
เนาะ เราก็ยังคิดถึงอยู่นะเราก็ยังไม่ไป
ฮะ
นะคะ
ผมนั่งไลฟ์ตอนเช้าผมก็นั่งมององค์ปู่ด้วยความคิดถึงนะ
คือ ตอนเนี้ย เอาง่ายๆคือผมพูดเลยนะก็คือตอนเนี้ยบรรยากาศเนี่ยก็คือที่คนเข้าไปอยู่นู่นนะเขาก็คิดถึงกกอกคิดถึงอะไรอยู่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอการเวลาผ่านไปมันเริ่มลืม
ค่ะ
ครับ
เออลืมแล้วกูจะไปทำไมวะกกอกไม่ได้มีอะไรเลย
อืม
อืม
อ่าเขาจะพูดอย่างนี้ใช่ไหมเขา
อ่าครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่นู่นไปเลย
ครับ
อืม
ใช่ไหมเขาก็จะไปนู่นเขาจะดิ่งไปนู่นเลยไม่ได้ไปดิ่งมานี่เพราะว่ามันมันคนละที่ไม่ไม่ใช่ทางผ่าน
ครับ อืม อืม
อืม
อ่ะ ก็คือผ่านแล้วก็คือนู่นเลยออกนู่นเลยสกงสกลไปนู่นเลยไปนู่นเลย
อืม
ใช่ไหม คือจะมาตรงเนี้ยมันต้องเข้ามาจริงๆจังๆใช่ไหมมันไม่ใช่ทางผ่าน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะค่อยเลือนลงเลือนลงเลือนลง อันไหนที่ที่ไปอยู่นู่นแล้วมันสบายใจอ่ามีรายได้ก็ก็อยู่กันไปเนาะอ่า
ครับ
ค่ะ
อยู่ที่นี่ไม่มีก็ค่อยๆแยกย้ายกันไป
ครับ
อืม
อ่า
มีจ้ะตอนนี้มีแต่ป่ายางกับ
ใช่ไหม
หน่อไม้ตอนเนี้ย
แต่ผมก็ยังอยู่อยู่
อ่ะ
มะเขือก็
นี่แหละ
เนี่ยนะคะมีแต่ปลา
ยังมีกินอยู่ไปเก็บอยู่
อ่า
ย่างนะคะ
หน่อไม้ก็กำลังจะเริ่มเกิดเกิดแล้วก็กินไปม่อๆแม่ๆไปเนาะ
<coughs> นี่เห็นไหมไอ้ ยอดกฐินแทบจะหดหายไปแล้วเนี่ยเริ่มกินยอดกฐินกันหมดแล้วเนี่ยนะ
<laughs> หน่อไม้กำลังจะเกิดไม่เป็นไรเห็ดกำลังจะขึ้นมา
นะ เห็ดกำลังจะขึ้นมาเห็นไหม
ใช่แล้วก็กินไปม่อๆแม่ๆไป
อ่า อ๋อ
ไม่
นี่เนาะ
เออ
ป้าซอพูด เขาน้ำตาหรือเปล่า
ใช่ไม่ได้
อืม
พูดด้วยความจริงใจพูดด้วยความเหตุจริง
จริงใจเนาะ คือ
อืม
พูดออกจากใจ
ใช่พูดออกจากใจ
อ่าอ๋อนี่
เพราะว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
อ๋อเหรอ
สิ่งไหนไม่ต้องมีจากก็ต้องมีพบมีพบก็ต้องมีจากไม่จากเป็นก็จากตายนะคะเพราะฉะนั้นจากเป็นกันดีกว่านะคะ
อืม อ๋อ โอ้โหนี่ไง เหรอ พูดง่ายๆว่าเอางี้ดีกว่าอยู่ให้เขารักจากให้เขาคิดถึง
ใช
เออ่อย่าให้เขาแช่งตามหลัง
อืม
ใช่อย่าให้เขาแช่งเราตามหลังนะคะ
นะ อ่านี่นะ
เราก็ใช้ความดีต่อกันนะคะและก็จริงใจกับคนทุกคนนะจ๊ะ
อ่า ใช่ อ๋อ จริงจังจริงใจแต่ไม่จริงโจ้
จริงใจแต่ไม่จริงโจ้แน่นอนจ้ะ
อ่าเห็นไหม ก็
รัก
พี่แดง
เป็นอย่างนั้น
ทุกคนนะจ๊ะยูทูบเบอร์ทุกคน
ผมถามนิดนึงคือผมไม่เคยถามพี่แดงเลย
นะ
อือฮึ
พี่แดงมีครอบครัว
ผมว่าถามหลายครั้งแล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่พี่แดงมีครอบค
นะ
<laughs>
รัวมีลูกอะไรที่แบบ เขา
เคยเคย
เขาเสนอความคิดเห็นมายังติดต่อยังพูดคุยยัง
ก็
สื่อสารกันอะไรอย่างนี้ไหม
เคยกับลูกก็เคยบ้าง
ครับ
เออนานๆเลยก็คุยกันทีหนึ่งเนาะ
ครับ
เออก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรผมก็มานี่
ครับ
คือหัวเดียวกระเทียมรีบ
หัวเดียวกระเทียม
อ๋อ
คือพูดง่ายว่าเขา
โด
ครับ
ไปใช้ทำเครื่องแกงทำอะไรไม่ได้อะกระเทียมจะรีบมากเลย เนาะ อืม
คือเอาตรงๆเสมือนกับเป็นตัวคนเดียวตอนนี้
ใช่เออ
ผูกก็ไม่ขึ้นแล้วหัวมันไม่ขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องมีใครมา
ไม่ต้องมาใครใครมันจะมาบงการหรือมาสั่งผมไม่มีไม่มีไม่ชี้นำผมไม่ได้ชี้นำไม่ได้ชี้ชี้นำไม่ได้
คอยบงการคอยชี้นำหรือว่ามาให้คำแนะนำอะไรไม่ต้องคิดด้วยตัดสินใจด้วยตัวเอง
ใช่
คิดเองทำเอง
ไปเลย
ผมคิดว่าถูก
นักเลงพอ
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
แล้วก็คือถูกนะ
อืมครับ
ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์
เออ
กดแชร์กดซับสไครบ์
ไม่ได้
ให้ช่องเฟื่องบุญชูชาแนล
ใครจะมาคิดอะไร
เออใครเรา
ด้วยนะคะ
ผมจะ
ไม่ได้
ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ต้องอาศัย เหตุผลมาเข้ามาก่อน
ครับ